Hello what's up แมนวัยรุ่นเมกาเมากาวทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นโปรเกม Free Fire นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำคำอธิบายนะครับ ไม่กันเลยนะ อันนี้คือรหัสของผมนะรหัสหลักไม่ใช่รหัสสำรองนะครับแต่สมัครด้วยเฟซเนาะ อืมทำไมเหรอ คือผมมีเป็นล้านเฟซนะนะคะอ่า มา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  มาเลยมาเลย โอ้ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไม่รู้ผมผมดาวน์โหลดชุดก่อนนะคือผมลงมัดชุดด้วยไงผมขอดาวน์โหลดชุด มากันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะมาแล้วนี่คือรหัสผมนะครับแอดกันได้นะครับ ยู ไอ ดี ก็ตามนี้นะครับ นี่ชื่อของผมนะ นี่นะชื่อของผมนะ นี่นะชื่อของผม นี่นะชื่อของผมนะชื่อของผม ผมเล่นเลยบูสเต็กเนาะ ไป ไปกัน อาจจะแหลกๆหน่อยนะคุณดู มา เดี๋ยวเราโหลดฟรีสไตล์แป๊บนึงเสื้ออาจจะแปลกๆนะ ผมขี้เกียจลงนะมอดผมนะ ผมขี้เกียจลงชุดนะ ทำคลิปนะ แป๊บนึงนะคุณดู บูสเต็กเหล็กมากเลยนะ นี่มันบูสเต็กอะไรวะเนี่ยนะ เดี๋ยวโหลดฟรีสไตล์แล้วตัดไปตอนที่ โหลดเสร็จแล้วนะคุณดู ไปมาแล้วครับคุณผู้ชมชุดของผมเท่ปะเนี่ยผมไปลงชุดมาเออ ชุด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 บ้าอะไรเนี่ยตัวละครนะเออไป ฟรีสไตล์ผมโหลดเสร็จแล้วไป ไปยิงหัวกันแต่ผมไม่ได้ลงโปรนะ จริงใช่ไหม ใช่เนี่ยผมไม่ได้ลง แอดกันได้นะผมไม่มีเพื่อนเล่น กากมาก ไม่มีเพื่อนเล่นนะชื่อผม ไอ ดี สามสี่เออไม่ใช่บ้าหรือเปล่าโอ้โหมาสอนเล่นนะผมเพิ่งเล่นนะจริงๆนะ คือดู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 โปรนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นรหัสหลักเพราะมันมีสิทธิ์โดนแบนหกสิบห้าสิบไม่ใช่หกสิบ เล่นไปวันสองวันอาจจะไม่โดนวันที่ห้าวันที่หกนะอาจจะโดนนะแปดวันแปดเล่นแปดวันไม่โดนนะผมไม่ได้โปรยไหมนี่ เอ บี ซี name ก็มา เดี๋ยวผมเอาลูกซองแป๊บนึงนะ นี่สเปซว่ะ เฮ้ยไฮไลท์ครับไฮไลท์ นี่เห็นไหม ดูหัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ร้อยหรอกแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ มันไม่ดูดนะมันไม่ดูดตลอดเวลานะครับน้องๆ นี่เห็นไหม ลากเบาๆปุ๊บนี่ลากแรงๆลากหัว เนียนๆอ่ะ ไม่ติดบ้างมันติดบ้างไม่ติดบ้างนะชื่อผมเท่นะผม เมาส์เมาส์เมาส์หาย เจอโปรด้วยนะทุกคน ผมยิงโปรให้ดู โอ้ยเหล็กว่ะทุกคนมีคน รู้สึกกากเลย ลืมลืมไอ้วอไอ้วอไม่ผิว หายไป ยิงอยู่เฮ้ยมันไม่ตายวะยิงหัวเลยทีเดียวมันไม่ตายอ่ะ เฮ้ย โปโปโปจะโปจะโปจะ เฮ้ย โอ้มันอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันไม่ได้ ไปหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวปรับปรับบูสเต็กก่อน ปรับไปตั้งให้วอลเร็วอ่ะเนี่ยอาจจะกากๆหน่อย เฮ้ยเกียนว่ะว่าอะไรวะ มามามาแล้ว ไปว่าแบบพี่พี่ปรับอยู่แล้วดีกันมันไม่ถนัดนะ มามา แต่ไม่คล่องนะผมไม่คล่องกับไอเนี้ยเรื่องเก็บของโทรศัพท์เนาะ ตีสิบหกแล้วผม ผมลากไม่ขึ้นว่ะ ไม่คล่อง ไม่คล่องเลยอ่ะ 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 ขนาดเล่นโปรแล้วไม่คล่องเลยนะผมไม่คล่อง ผมปรับตั้งไงอ่ะ ไม่ตายวะ มันไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เจโบบิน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  พระเจ้าพระเจ้าแบนก่อนแบนก่อนเขามีสิทธิ์แบนเราเราก็แบนกลับ โอ้ ดีผมมีไฟล์แบบไม่มีไม่ ครับแต่ถูกแบนเป็นรายวันอ่ะแบบเจ็ดวันเจ็ดชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ดีดีกว่าถูกแบนนะรหัสหลักเล่นได้นะทุกคนชิโมชิโม รหัส ถ้าผมแนะนำก็เป็นรหัสกลางเด้ออย่าเล่นเกิน เล่นวันละวันก็พอเดี๋ยวถูกแบน โว้ย โทรศัพท์ร้อนว่ะ แป๊บนึงเด้อ ผมปรับอะไร กินเวลาเป็นชั่วโมงไม่ได้ทำอะไรเลย มาลองยิงอันนี้กันดู มาทั่วไปก่อน ได้ไหมตึง ตึงมาก ตึงมาก ตึงมากเห็นไหม บางอันอาจจะไม่ตึงเลย ตัวว่ะ มันมันบั๊ก โคตรตึง จบอะไรวะ จบแล้วนะคนดู